มันลงมาปุ๊บยัดเลยนะ สู้
เราพับให้อีกรอบ
บกติด
ๆโอเค น้ำแข็งไหล
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสร็จดีทางเงี้ย โอ้เรียบร้อย
สวย
ต้องรัดช็อต
สุดยอด
เอ้ยแล้วทำไมผมตาย
เหลืออีกนิดเดียวหรือว่า
เฮ้ยนั่นมันสีม่วงหรือเปล่า ทำไมมันง่ายจังเลยเนี่ย
อ่า
แค่หัวใจจะวายตาย
โอ้
เหลือกี่นาทีนะ
เหลือ
สาม
เหลือสองนาที
พี่โดลงสีแดง
อ่า
เหลือหนึ่งนาที
ขอบคุณครับ
ไม่พี่เราเรากะจะมาลงไม่ได้กะผ่านไม่ใช่เหรอ
อ่ากดกดเอาหมุนออกเอาเอาหมุนออกเอาหมุนออก
ทุกคนนะเดี๋ยวออกทุกคนแต่ว่าพี่โอมพี่โอมแบก
โยมแบก
ความลับของผมโอ้เกินพี่
อะไรอ่ะ
พี่โอมกดยา
พี่โอมกดยาเด็กเซอร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสามสามกล่องแรกเปิดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติถ้าอาวุธพี่โอมตกให้พี่โอมไปได้
โอเคโอเค
โอเคเปิด
อย่าเอาโล่อย่าโล่อย่าตกโล่อย่า drop
ขอดู
เฮ้ยแหวนตก
เฮ้ยแหวน
ทุกคนสตาฟแมสโดอาวุธแทงตก
โดอาวุธแทงด้วย
เอาไปเลย
แทงตก
เอาไปเลย
กด
ชี้
โดนกดหมุนโดนต้องกดหมุน
โอ้ my god ใครจะเอาไปย่อยไหมใครจะเอาไปย่อยไหม
หมุนเลย ไม่มีหมุน
ไม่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 
หมุนอันนี้
โอ้ my god ไม่อยากท
ยกเดี๋ยวรูด
ำโอเคโอเค
อันนี้อะไรเสื้อมือดิว
เดี๋ยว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 
เอาไป
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ครับ
ก่อนให้ตำตำเจงเก็บของที่มันในนี่ก่อน
อันหนึ่งฟอร์จูดฟอร์จูดเออพี่โอมาไหมพี่
ใครอยาก
พี่เอาไหมคะ
เอาเศษไหมครับ
พี่โอไปเลยพี่โอเอาพี่โอเอาพี่พี่พี่เอาไปเลย พี่พี่ผ่านแล้วพี่มาเก็บนะ
แล้ว
ไม่พี่พี่เอาไปเถอะ
พี่เรา
พี่โอมพีพีไปแล้ว
เก็บทุกคนอยากเก็บ
เดี๋ยว
ให้พี่โอมเก็บ
ไม่
พี่โอมออกไปแล้ว
พี่โอมพี่โอมออกไปแล้ว
เอ่อ
พี่โอมไปแล้วเฉยเลย
โค้ดโค้ดแดงโค้ดแดง
โคดแดง
เออ
ไม่เป็นไรรวม
รวมรวมที่ก็ได้รวมที่พี่ขาย
ไข่ก็ได้ อ่ารวมรวมปาล์มไข่รวมปาล์มไข่
โอเค
ไปต่อไปต่อกดเลยกดเลย
ฉันมีฉันมีเยอะฉันมีเยอะ
ส ใคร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 จะเอานี่ ใครจะเอาไอ้นี่กดต้องหยิบสตาฟอ่ะเออของแดงใครใครทำ
เออโดไปดิมึงมีอาวุธหลักแล้วมึงก็ต้องมีอาวุธรองเอาไปเถอะเอาไป
เอาไปย่อยพี่เอาไปย่อย
เอาไปย่อย
ไปย่อย
เออได้เยอะโดไป
ของเนี่ยสองชิ้น
โดน
เออทุกคนมาทุกคนมาทุกคนมา
ได้
สับ
โดเก็บโดเก็บ
กูอยากจะบ้าตาย
อันนี้อันนี้ อันนี้แย่งไปเลยแย่งไปเลยใครจะเอาเย่
อยากจะบ้าตาย
ของแดงสองชิ้น
โอ้ทำไมต้องผลัก
ใส่เลย
โอ้ my god
โอ้ my god
คอนฮันเตอร์
สุดยอดทุกคน
ใส่ฉายาโกโก้
หนีเลยอ่ะ
ใส่ฉายาโกโก้อะ
พี่โอไม่รับความยัดเยียดเลยเหรอโคตรเศร้าอ่ะ
เขาหนีสองคนเลยนะวิกกี้เขาหนีสองคนเลยนะ
เราหนีคู่เลย
เขามาแบกแล้วเขาก็แบบไปเลยนะไม่เอาอะไรเลยนะ
ใช่
เนี่ยวิสวิสกี้เขาเนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนสนใจอยากจะจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับการการเล่นเกม Dragon Nest นะครับ ยินดีต้อนรับวิสกี้นะครับ ก็สามารถอ่าติดต่อวิสกี้ไปได้นะครับ ส่วนอย่างที่ผมบอกตอนต้นไลฟ์นะครับ
มี
ผู้หญิงจะรับเป็นพิเศษ
สามครับ
พี่ดู โอ้
ก็ ismylife ได้เหมือนกันครับเราก็จะมีประสบการณ์ตื่นเต้นแบบนี้แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โอมที่แบกครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
คำพูนสุดสวย
ขอบคุณขอบคุณพี่โอมค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทั้งสองคนครับขอบคุณมากครับ
สุดสวย
เรียกว่ามาพาแบกของจริง
พี่ดิวพูดดีๆนะพี่ดิวค่ะพูดดีๆนะอีกทีหนึง
ครับ
นั้น
ครับเอง
ครับ
หาจะได้ค่ากาวิตี้ที่ซื้อเมื่อกี้ไหมนะ
ไม่ไปเช็คก่อนดิ
น่าจะแพงอยู่แบบเพราะแบบ top พีอ่ะ
อืมใช่
อ่ามีใครโหดพอย่อยสามอันพร้อมกันไหม
เราลองกดดู แคปอัดวิดีโอไว้แล้วนี่ถ้า bug ก็เดี๋ยวไปว่ากัน
มันมีสิทธิ์ล้มเหลวไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ลาก่อน
ก็คือ
อาวุธแทง
หกอันโอเค
สามสองสาม
โอเค
ได้มา
ปึ๊บ
แปดเกล็ด
เฮ้ย
ได้
เห็นไหมมันเป็นแหวน top
เปิดมาถึงก็
เราภาวนาให้อาทิตย์หน้าผ่าน
แค่สร้างแค่สร้างก็โดนแล้วสี่สิบเก้า จี หนอๆโดนไปสี่สิบเก้า จี เออหนึ่งชิ้นชิ้นที่สอง
ปรากฏโดนลืมแลกกับบังเสียหายเลย
หลายแสน
ฮะไอเดี๋ยวนะคราฟคราฟมันแชร์บังได้ไหม
ได้ได้หมดแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ครับไม่ได้มั้ง
ไม่ได้เหรอเออไม่ได้ก็ไม่ได้
แต่หมายถึงว่าก่อนบวกอ่ะอย่าลืม
ก่อนบวกไงโดก่อนบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดเดี๋ยวไปกดเพิ่มอาบังออก
จุกเลยนะพี่ถ้าบวกไม่มีบังอะ
ซื้อเฮดกัน
นี่เช็คหลายรอบมากเลยนะว่าการเดียนบอกว่าการเดียนบอกว่า
ร้อยห้าสิบป่ะปฏิเฮดอ่ะ
เออ
ใช่ไหม ปฏิเฮดร้อยห้าสิบเดี๋ยวครับป่ะ ร้านนี้ถึงว่าร้อยห้าสิบ
โอ้ยในที่สุดก็ต้องไปรดน้ำต้นไม้เอา Essence of Life สินะ ยังไม่บวกตอนนี้ครับ ขอรวบรวมสรรพกำลังแล้วก็เงินทองก่อนนะครับ ไลฟ์นี้ไลฟ์นี้จบแค่นี้ก่อนครับ <laughs> ไลฟ์ไลฟ์นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ในสุดเราก็ผ่านสีแดงแล้วนะครับ
ต้องขอบ
โดยการ
พี่โอม
ของจริงสีแดงของจริง
ของสีแดงของจริงนะครับ ขอบคุณพี่โอมกับคำพูนครับ ต้องบอกว่าสองคนนี้มาปุ๊บเนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่การผ่านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ